เป็นเดิมเป็นพยาบาลอะไรยังไงมาครับผมถึงมาช่วยงาน
ถ้าเดิมเลยอะค่ะเป็นพยาบาลหอผู้ป่วยในริเวศแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นพยาบาลที่มาดูเกี่ยวกับเรื่องระบบของ
เดิม
ประกันสุขภาพ
อืม
พวกสิทธิการรักษาต่างๆอะค่ะก็เหมือนเป็นพยาบาลที่อยู่ด้านหลังค่ะ
อืม
แต่พอมีวิกฤตการณ์แบบนี้ค่ะเหมือนทั้งไม่ว่าจะอยู่หน้าด่านหรือหลัง ด้านหลังเนี่ยก็ต้องช่วยงานกันนะคะพอปุ๊บเรามีของคณะแพทย์นะคะมีการดูแล ของในหลายๆส่วนของคนไข้โควิดไม่ว่าจะเป็น ชุมชนมี home isolate อะไรเงี้ยมี hospital อะค่ะจำนวนบุคลากรที่ต้องเข้ามาลงในพื้นที่ตรงนี้ต้องใช้เป็นการจำนวนมากซึ่งปริมาณที่มีกับที่เป็นอยู่อาจจะไม่ได้เพียงพอแปลว่าคนที่เป็นพยานอยู่ด้านหลังอะค่ะก็คือเหมือน back office เนี่ยก็คือพยายามที่จะเข้ามาช่วยซึ่งเราก็เตรียมพร้อมกันอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเราต้องกลับมาช่วยในส่วนของหน้าด่านเพราะเราก็เป็นพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
เราก็เลยพอเหมือนมีนโยบายที่ว่าต้องมาร่วมด้วยช่วยกันแล้วอะค่ะก็เต็มใจที่จะมาแล้วก็มาช่วยกันในส่วนของหน้าด่าน
อืมคือเราไม่ปฏิเสธเลยใช่ไหมที่เรา
ไม่ปฏิเสธเลยค่ะพอมาปุ๊บก็มาดูงานเลยว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วก็จัดเวรที่ว่าต้องมีพยาบาลจัดหมุนเวียนมาในหน่วยงานว่า มีบุคลากรที่เป็นพยาบาลเนี่ยจำนวนกี่คนซึ่งทุกคนพร้อมที่จะมากันหมดค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามีงานประจำที่ต้องทำไหมก็มีค่ะแล้วก็มีการปรับสัดส่วนให้มันเหมาะสมกับการทำงานที่งานประจำก็ต้องเดินไปข้างหน้าด้วยแล้วก็งานส่วนนี้ก็ต้องอยู่ได้ด้วยค่ะ
อืมเหนื่อยไหมพี่แบ่งเวลายังไงบ้าง
ถามว่างานทุกอย่างเหนื่อยหมดไม่ว่าจะหน้าด่านหรือหลังบ้านนะคะ
อืม อืม
แต่ถามว่าการบริหารจัดการของเราอ่ะมันขึ้นกับว่าลักษณะการทำงานของเราอย่างเงี้ยมันเหมือนหอผู้ป่วยหนึ่งเลยเหมือนโรงพยาบาลเลยค่ะเราก็ต้องบริหารจัดการมันอาจจะแบบเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาณเฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะแต่ว่าทุกคนก็ไม่ปฏิเสธทุกคนคิดว่าเราต้องก้าวไปด้วยกันถ้ามีใครปฏิเสธหรือแบบ
อืม
ไม่โอเคอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้งานไม่เดินเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่ากล้าที่จะปรับเปลี่ยนทุกอย่างนะปัจจุบันนะเพราะไม่เคยคิดว่าจะมีเคสอย่างเคสที่แบบอยู่ๆมีอุบัติเหตุหรือว่าเคสที่อาการไม่ดีเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนมันเหมือนเป็นการใช้วิชาชีพที่เราเรียนมาด้วย
อืม อืม อืมโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ